ครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนสมุนไพรนะครับ สวนมาที่สวนบรรยากาศในช่วงหน้าแล้งก็จะประมาณนี้นะครับ แห้งๆหน่อย แต่ก็ยังพอมีความเป็น เอ่อ ยังมีน้ำเปิดไว้รดบ้าง แต่ก็พยายามแห้ง นี่ครับด้านหลัง เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆสวนว่าสภาพแห้งๆอย่างนี้มันเป็นไงบ้าง ไปดูกัน นี่ครับ ต้นไม้ก็เหลืองเลยนะ เอาจริงก็เหลืองแหละ แห้งเลยครับ บรรยากาศมันก็จะแห้งๆหน่อยนะครับ ช่วงนี้ฤดูร้อน เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับ ก็เปิดน้ำลดเอาไว้นะครับ นี่ครับ สำหรับช่วงนี้ก็ผมเองก็พยายามมาบ้างนะครับ มาดูที่ที่อันนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับ เป็นเป็นสวนสมุนไพรซึ่งเป็นพื้นที่ภัยแล้งไปแล้ว มันอากาศมันร้อนมากแล้วก็เนี่ย ต้นไม้ พวกสมุนไพรอะไรก็ที่ปลูกอยู่นี่ก็เนี่ยครับ ก็พยายามประคองไปก่อน เนี่ยประคองไปก่อน มันแห้งจริงครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะ ศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ เอาไว้เวลาคนมานั่งสัมมนามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็คือพยายามมารวมกัน พอมารวมกันแล้วก็ เอ่อลดลดน้ำง่ายขึ้นนะครับ ก็ยังแห้งๆอยู่นะครับ นี่เหี่ยวเลย อันนี้เป็นเสวียนที่เราไว้จัดการกับพวกใบไม้แห้งนะครับ โอเคนะครับ ปีนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันแล้งแล้งหนักมากจริงๆ ก็ปรับตัวครับ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วก็ปลูกต้นไม้กันให้เยอะขึ้น ก็หวังว่าเราจะผ่านพ้นช่วงที่มันเป็น ฤดูแล้งอย่างนี้ไปกันให้ได้ นี่ก็อยู่ที่สุรินทร์นะครับ ก็คือแล้ง มีน้ำแต่ว่าไม่มาก เราก็พยายาม พยายามนำน้ำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนี่ครับ ดูกล้วยไม้เนี่ย แห้งเลยครับ เฟิร์นอะไรก็แห้งหมด โอเค ก็ ผมว่า ก็อากาศร้อนนะครับ สภาวะโลกร้อนขึ้น แล้วก็ เราต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็ เปลี่ยนแปลง เล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ปลูกต้นไม้ดูแลสภาพบรรยากาศให้ดี แล้วก็ ดูแล ตัวเองด้วยนะครับ อากาศร้อน เดี๋ยวไว้พบกันครับ ขอบคุณครับ